ครอบครัวหนึ่งคุณผู้ชมครับ แม่ค้ายาเหมือนกัน ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปจับ
ครับ
งานนี้แม่หนีเอาตัวรอดแล้วก็ทิ้งลูกสาวสองคนเอาไว้ครับ
นี่ข่าวข่าวดูนี่นี่นี่ข่าวข่าวดูนี่เลยนี่นี่ดูนี่ ข่าวเลย
เปิดกันเยอะออกมาดีๆมา ที่เจ้าหน้าที่เนาะ
มีไหม อืม หน้าต่าง
เมื่อกี้ออกทางนี้ไหม
อืม
เนี่ยคุณผู้ชมตอนที่เจ้าหน้าที่ก็คือทหารกับฝ่ายปกครองของอำเภอสะเดาเนี่ยจะตามไปจับผู้หญิงคนนี้ เพราะว่ามีการล่อซื้อเนาะมีการคือคือผู้หญิงคนนี้พฤติกรรมผมว่าแล้วก็เยอะด้วยขายผ่านทางออนไลน์
ครับ อืม
ซื้อง่ายขายคล่องไงเจ้าหน้าที่ก็ล่อซื้อแล้วบุกไปจับที่บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลปาดังเบซาของสะเดาจังหวัดสงขลาล่อซื้อกันตั้งสองร้อยเมตรเจ้าหน้าที่ก็ไปกันเยอะเลยปรากฏนางสาวขมไหวตัวทันครับวิ่งหนีไปใช้ความชำนาญในพื้นที่เนี่ยหนีเอาตัวรอดไปได้ เพราะฉะนั้นตัวของนางสาวขมไม่อยู่
ครับ
ไปเจอยาบ้าสองร้อยเม็ดที่ล่อซื้อกันเอาไว้แต่ที่หดหูใจไปกว่านั้นก็คือนางสาวขมทิ้งลูกสองคนเอาไว้ในบ้าน
โอ
ลูกเล็ก้ด้วยคุณผู้ชมคนหนึ่งอายุสี่ขวบอีกคนหนึ่งหนึ่งขวบแค่นั้นเอง
โอ้โฮ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเด็กร้องไห้ระงมตกใจ
ครับ
ไม่แบบเอ้ยมากันเยอะแยะแบบนี้อ่ะเป็นเด็กที่ไหนก็ตกใจ
ใช่ครับ
นะครับกลายเป็นว่าเพื่อนบ้านเนี่ยต้องรับเด็กไปช่วยดูแลชั่วคราวคุณผู้ชมครับทีนี้อย่างที่บอกแหละว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตามจับ นางสาวขม ว่าหนีไปที่ไหนอะไรยังไงแต่นางสาวขมเนี่ยไม่มีญาติพี่น้อง
ครับ
และสามีก็ติดคุกในคดีค้ายาด้วยพอผัวถูกจับคดีค้ายาส่งไม้ต่อให้เมียขายต่อ
อืม โอ้โฮ
เห็นไหมครับมาวันนี้ถ้าเมียอยู่เมียก็จะถูกจับไปด้วย
ใช่ครับ แล้วเด็กล่ะ
แล้วก็จะทิ้งลูกสองคนเอาไว้แต่มาวันนี้เนี่ยเมียยังไม่ถูกจับแต่ทิ้งลูกเอาไว้แล้วก็เชื่อว่าคดีนี้ตามจับไม่ยากเพราะว่านางสาวขมดูแล้ว
ครับ
ไม่มีที่จะไป
ใช่นะครับ
ครับ
ก็ต้องจับกุมแหละ ต้องปราบปรามกันต่อเนื่องคุณผู้ชมครับ เพราะเรื่องของยาเสพติดเนี่ย มันก็เกิดเคสหลายเคสที่มันเกิดขึ้น
มันมันระบาด
ใช่ครับ
แล้วมันหาซื้อง่ายแล้วมันกลายเป็นปัญหาว่าตอนนี้ยาเสพติดมีราคาถูก
ครับ
ใครก็เข้าถึงได้และพอเสพไปเยอะๆเข้ามันมีอาการทางจิต
ถูกต้อง